โอเคผมนะ วันนี้มาเปิดกาชาลิโกะกันต่อผมอยากได้การ์ดคุณเธอเพิ่มครับผมนะเปิดมา เพชรก็ไม่ค่อยเหลือแล้วแต่ไม่เป็นไรลองดู <laughs> โอ้ย ขาวจั๊วเลยครับผมนะ จะได้สีลุงมั่งไหมน้อนี่ โอ้เซนโนอา แย่แล้ว ลิโกะไม่ยอมออกเลยเนอะ <laughs> โอ้ฮิชิก็ได้ซับมาไม่รู้กี่ใบแล้วครับผมนะ <laughs> อ้าวเหลืออีกนิดนึงครับผมนะเปิดกันต่อ No อยากเปิดกาชาแต่เพชรไม่มีแล้วโอ้ยตายเปเพิ่มดีไหมเนาะ อยากเติมเพชรต่อแต่ว่า อืมไปเติมผ่านอะไรดี มันมีอะไรที่มันแบบมีโปรที่น่าสนใจมั่งไหมเนาะช่วงนี้ ShopeePay ใช่แล้ว สำหรับทุกท่านที่ใช้ ShopeePay บน Android ขอแค่ท่านเชื่อมต่อเข้ากับ Google Play Store ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือใหม่ก็มีสิทธิ์ได้รับเงินคืนสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ coin วิธีการเชื่อมต่อนั้นก็ไม่ได้ยากเลย เข้าไปที่ Play Store กดเลือกที่โปรไฟล์แล้วเลือกเมนูและการสมัครใช้บริการ เลือกวิธีชำระเงิน เพิ่ม ShopeePay กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชี ShopeePay กดยืนยัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม จากนั้นทุกท่านก็สามารถไปที่หน้าแคมเปญแล้วไปกดรับโค้ดฟรีแล้วนำไปใช้จ่าย ก็จะสามารถได้รับ coin คืน โดยบางเกมจะมีโปรโมชั่นพิเศษ แต่ถ้าท่านอยากเติมเกมอื่นก็สามารถใช้ดีลเด็ด Google Play ที่เติมได้ทุกเกม อย่าลืมกด sub เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่